สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทุกคนนะจ๊ะเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับ Lovely Day Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมาพบพ้อกับแนนคือเก่าจ้ะคนเก่าคนเดิมจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แนนสิพาเข้าครัวมาเฮ็ดซูชิจ้ะพี่น้อง ซูชิแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แนนได้ใส่อะโวคาโดจ้ะพี่น้อง ได้ใส่อะโวคาโดกับหมูยอนะคะ อะโวคาโดของแนนก็จะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็หมูยอแนน อันบักใหญ่จ้ะพี่น้องหมูยออันใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวซูชิจ้ะพี่น้องข้าวซูชิสำหรับเฮ็ดซูชิโดยเฉพาะเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ แผ่นห่อจ้ะพี่น้อง ที่สำคัญเลยจ้ะพี่น้องแนวโลถ้าผู้ใดบ่มีกะห่อได้คือเก่าแหละจ้ะพี่น้องงามบ่งามเฮาเฮ็ดกินเองกะว่าแต่มันเฮ็ดว่าแต่ข้างในมันแซ่บมันก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จ้า จ้า บัดนี้เฮาก็เทข้าวลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แนนบ่กะได้จ้ะว่าจักอัน แนนบ่ตวงเด้อพี่น้องเทโลด เฮาอยากได้หลายเฮาเฮ็ดหลายเฮาก็เฮ็ดอันนั้นหลายแหละพี่น้องเนาะ ข้าวซูชิประมาณนี้พี่น้อง ล้างตามน้ำเลยจ้ะพี่น้อง ล้างประมาณจนว่ามันใสแล้วพี่น้องเนาะ นั่นก็จะล้างประมาณนี้จ้ะพี่น้อง เติมน้ำเพราะมันอันนี้เข่าขึ้นมาจักหน่อยนะพี่น้องไง คือเฮาเฮ็ดถ้ายังเอาหุงข้าวเจ้าแล้วพี่น้อง แบบว่าแต่ว่าข้าวนี่มันจะอ่อนนะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ต้องใส่น้ำหลายจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำให้มันแบบพอดีพอดีจักหน่อยถ้าเฮาใส่น้ำหลายๆข้าวมันจะแฉะโพดไหมพี่น้อง นี่จ้ะ เดี๋ยวเด้อ นี่จ้ะแนนจะใส่น้ำประมาณนี้พี่น้อง แนนจะใส่น้ำประมาณนี้บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ เฮาหุงข้าวมะลิธรรมดาจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งตอนสุกเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวซูชิของแนนก็สุกแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นเม็ดสวยมากเลยนะคะ เป็นเม็ดงามคักพี่น้อง นี่จ้ะ ไปผสมน้ำกันเลยจ้ะพี่น้อง ไปทำกันได้เลยจ้า จ้าแนนลืมโชว์เนาะพี่น้องเนาะ ลืมโชว์น้ำใส่ข้าวซูชิจ้ะพี่น้องแนนซื้อมาแบบสำเร็จจ้ะพี่น้อง แนนเคยเฮ็ดเองจ้ะพี่น้องมันใส่3อย่างจ้ะพี่น้องใส่ น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูน้ำตาล แล้วก็เกลือจ้ะพี่น้อง น้ำส้มสายชูน้ำตาลแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะแต่ว่าอันนี้มื้อนี้แนนซื้อมาสำเร็จจ้ะพี่น้องลืมโชว์นะพี่น้องเนาะ มาผสมเข้ากันได้เลยจ้ะพี่น้อง
พอไปพี่น้องหลายแล้วเนาะ จะมาให้ยัง จ้ะเพราะเขามันเย็นจักหน่อยนะพี่น้องเนาะเพราะเขามันเย็นได้จักหน่อยจ้ะ เทน้ำมันส้มที่น้ำผสมเขานี่จ้ะน้ำส้มสายชูน้ำตาลแล้วก็เกลือหน่อยนึงพี่น้องเนี่ยใส่ประมาณนี้ก่อนจ้ะพี่น้อง ส้มเขาเนาะพี่น้องเนาะ เขาจะใส่หลายได้จ้ะเขากะเอาก่อนแล้วเขาก็จะค่อยซิมเบิ่งถ้ามันบ่พอเขาจะค่อยใส่ใหม่จ้ะพี่น้องคนจ้ะ
จ้ะเสร็จแล้วค่ะพี่น้องก็จะได้ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะ เบอร์เบิร์นบ่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแนนจะมาตัดให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง ตัดให้ดูนะคะ จะมาตัดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันที่ไม่สวยเราก็ตัดออกก่อนนะคะ นี่ก็คือเอาออกก่อนนะคะ ออกก่อนพี่น้อง เขาอยากได้ประมาณใดเขากัดตัด หมูยออะโวคาโดนะคะ งั้นก็จะไปไว้นี่พี่น้อง หมูยออะโวคาโดนะคะ สิ่นใหญ่ๆคำใหญ่ๆพี่น้อง สิ่นใหญ่ๆคำใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะเนาะ ใส่น้ำก่อนพี่น้อง ค่อยๆตัดจ้ะพี่น้อง เอาแบบพอดีคำเฮาล่ะจ้ะ เขาอยากกินคำใหญ่เขาก็ตัดคำใหญ่เขาอยากกินคำน้อยเขาก็ตัดคำน้อยนะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ชอบเราเลยพี่น้องเฮ็ดกินเองบ่ต้องห่วงเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย นี่จ้ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ พี่น้อง ป้องปาย งามคักพี่น้องอะโวคาโดกับหมูยอนะคะ นี่นะคะก็จะเสร็จแล้วนะคะ ป่าเสร็จแล้วพี่น้องก็จะได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องซูชิเนาะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ซูชิเสร็จแล้วค่ะ ไปกินกับน้ำจิ้มกันได้เลยจ้ะแล้วแต่น้ำจิ้มเขาสิมักเนาะเนาะพี่น้องเนาะน้ำจิ้มซูชิเนาะพี่น้องเนาะจ้าสำหรับ ซูชิของแนนก็เสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง แล้วแต่ เราอยากกินไส้อะไรเราก็ใส่ไส้นั้นนะคะแต่ว่าไส้นี่กะเวอร์เวิร์นพี่น้อง ผู้ใดมักอะโวคาโดนะพี่น้องเนาะ อันสูตรนี้ก็อร่อยน่าดูนะคะน่าชมเหมือนกันนะคะแม้อาจจะปาดบ่ใครงามปานใดดอกพี่น้อง ปาดบ่ใคร professional ปานใดแต่ว่ากะแซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้องแซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ จ้าสำหรับคลิปนี้แนนก็ขอฝากเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะเจอกันคลิปหน้าแน่นอนจ้าพี่น้องแนนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนเนาะจ้าเนาะผู้ใดมาชมเข้ามาชมแล้วก็ได้ติดตามแนนได้เด้อพี่น้องเด้อ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะรักทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย